สิ่งที่อยากเห็น สิ่งที่ FC ทุกคนรอคอย สิ่งที่คนทั้งประเทศรอคอยก็มาถึงค่ะพี่น้อง เพราะว่า โอ้ย ชาวขอบตาดำ แฟนคลับแสงทองฟินแลนด์ขอบตาดำกันสู่ผู้สู่คน เพราะเรื่องหยัง เพราะเรื่องปัญหาประเด็นร้อนของพี่แพรวพราวแสงทองกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ ที่มีประเด็นเดือดที่มีปัญหากันในตอนนี้ แล้วทีนี้แฟนคลับก็อยากให้พี่แพรวน่ะ ขอโทษออกมาขอโทษหรือว่าดีกันไหมคะพี่น้อง บาดนี้เฮาก็รอลุ้นเบิดมื้อสิเป็นจั่งใดจากที่แม่แพรวโพสต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนหน้านั้นช่วงเมื่อหัวค่ำแม่แพรวก็โพสต์ว่าจะไปกอดคนที่เรารักเพื่อเติมพลังให้หัวใจ เอ๊ะเฮาก็เลยสงสัยว่า แม่แพรวจะไปกอดน้องนาริตาบ่เพราะว่าน้องนาริตาน่ะได้เดินทางไปกับพ่อบิ๊กไปที่อุดร แล้ววันนี้แม่แพรวก็มีงานที่อุดรค่ะพี่น้องเฮาก็รอลุ้นว่าจะกอดพ่อหรือกอดลูก แล้วสุดท้ายค่ะแทนแทนกอดพ่อนำจ้าโอ้โหนี่ล่าสุด โพสต์ล่าสุดนะคะอ้าวเราไปดูโพสต์ที่พี่แพรวโพสต์เมื่อ 30 กว่านาทีที่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะพี่แพรวโพสต์ว่าตอนนี้ต่างคนต่างใจเย็นลงมากแล้ว คุยกันแล้ว ตอนนี้เราเป็นแม่และพ่อให้ลูก และยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิม แต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากัน ขอเวลาให้เราได้ทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นห่วงกำลังใจที่ดี ชูสองนิ้วด้วยค่ะอ่ะ แม่ไปทำหน้าที่ก่อนนะคะ คืนนี้ที่บ้านโนนลังสีตำบลห้วยเกิงอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะคะ นี่แหละโมเมนต์ที่ทุกคนอยากเห็น ว่าแล้วเพื่อต้องไปหากันเพื่อต้องคืนดีกันค่ะพี่น้องเวลามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์เนาะเพราะว่าแม่แพรวกับพ่อบิ๊กก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้วรู้จักนิสัยใจคออะไรกันมาทุกอย่าง แล้วมันก็จะมีบางครั้งที่ละเลยหน้าที่ในความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสามีภรรยากันในเมื่อต่างคนก็ต่างทำงานเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็มีงานของเพิ่นก็คือแบบว่าขายของไลฟ์สดขายกาแฟขายอิหยังของเพิ่นนั่นแหละค่ะผลิตภัณฑ์ส่วนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็จะมีแม่แพรวอย่างเงี้ยก็จะไปงานทุกทุกวันก็จะไปงานต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นไม่ค่อยมีเวลาพักในบางเดือนน่ะแม่แพรวก็จะพักไม่กี่วันค่ะพี่น้องก็มีงานของแม่แพรวแล้วก็ในเรื่องการขายของขายสินค้าแม่แพรวก็มีของแม่แพรวอยู่แล้ว มันก็แบบว่า บวกกับที่ไม่มีเวลาให้กันเนาะแล้วทุกคนก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ประเด็นที่เกิดขึ้นสังคมก็ให้อภัยค่ะพี่น้องเพราะว่าพลังบวกก็มีเยอะค่ะที่ให้กำลังใจเพราะว่าทุกคนมันก็มีข้อผิดพลาดมันก็ต้อง มีการแก้ไขบ้างเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีการผิดพลาดกันในทุกคนแล้วก็ มีแม่แพรวก็ได้มีการขอโทษโทรขอโทษโทรเคลียร์อะไรกันกับ พ่อบิ๊กเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะอย่างที่คลิปก่อนหน้านั้นที่สาวกุ๊กได้ลง ใน คลิปก่อนหน้านั้นลงเรื่องราวของ พ่อบิ๊กแม่แพรวที่ผู้จัดการส่วนตัวก็คือพี่นิลุยชาแนลเนาะพี่ยุ้ยเนาะได้ออกมาพูดถึงประเด็นว่าทัวร์ไปลงพี่ยุ้ยบ้างทัวร์ไปลงพี่แพรวบ้างส่วนมาก 90% ก็คือทัวร์ไปลงด้านแพรวพราวแสงทองค่ะด้านแม่แพรวค่ะโดนทัวร์ลงหนักมากเพราะว่า ในเรื่องมือที่3เข้ามาเรื่องนอกใจเรื่องอะไรคือมันผิดไงมันเป็นเรื่องใหญ่ของคำว่าครอบครัวค่ะดีที่แม่แพรวก็ยังไหวตัวทันแล้วก็ ขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกันยังแบบว่ากลับมาเป็นครอบครัวที่รักกันเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ พ่อพี่ก็ได้ไลฟ์สดตอนนี้นี่
อ่าเป็นพยาบาลนะคะ
ไลฟ์สดกับน้องนาริตะ
เรามีเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
แม่แพรวก็ไป
คนเรามีสิทธิ์เจ็บไหมคะ
แม่แพรวก็ไป
เจ็บแล้วหายไหม
แสดง
เจ็บแล้วหายได้สามารถหายได้ไหมคนเราเนี่ย
ไปงานเนาะ น้องนาริตะก็อยู่กับพ่อ
แล้วทำไมหายไม่ได้ล่ะตอนนี้หายยัง โอเค
เนี่ย เพิ่นก็ฮักลูกเพิ่นคือหยังค่ะ
แต่มันก็หายมาแค่หนีบซื้อไม่ได้เลือดออกไม่ได้หยัง
บอกแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นฮักเอื้อแพรวแฮง
พี่ว่าก็โดนหนีบเหมือนกันน่ะ มันเป็นเด็กน่ะเด็กทุกคนต้องโดนหนีบทุกคนเลยไม่มีใครไม่โดนหนีบลูก
ความรักของทุกคนนะก็เข้าใจเนาะ
พ่อนั่นก็โดนหนีบด้วยสิพ่อก็มีแผลเต็มเลยนี่ก็พ่อจะโตได้ดิพ่อก็
ฮักก็ต้องหวงมากค่ะพี่น้องก็ต้องหวงต้องหึงแต่ว่า
มี แต่ว่ามันน้อยไง เออลืมเข้าดึง ไปเข้าไปละ
ไม่ได้
เออส่งลิงก์ด้วยกันเพราะว่าตอนนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ซื้อผมมีแอดมินผมมีอย่าง
แต่ละคน มันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ราบรื่นกันทุกครอบครัวหรอกค่ะพี่น้อง
ผมมีแอดมินผมมีอย่างพี่น้องเฮ็ดกันเองเบิด
ไม่มีชีวิตไหนที่ราบรื่นไปหมด โตเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาดีเด้อค่ะพี่น้อง โตทุกคนที่ไปคอมเมนต์น่ะก็บ่แม่นว่าเจ้าของดีไปเบิดเด้บ่ได้ดี 100% เด้อค่ะพี่น้อง ดังคำที่แม่แพรวพูดแหละไม่มีใครดี 100% มันก็มีสะดุดบ้างสะดุดใน เรื่องการใช้ชีวิตบ้าง เนี่ยเรื่องครอบครัวแฮงหนักเลยค่ะ มันจะใช้ชีวิตแบบ ถ้าครอบครัวไหนไม่มีปัญหาก็ไม่มีมันต้องมีทุกครอบครัวค่ะพี่น้อง เชื่อมั่นว่าเพิ่นต้องให้อภัยกันล่ะค่ะพี่น้องแล้วด้านแฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะ อย่างเช่นพี่แคทมี่อ่างคำบั้งไฟแสน10 ล้านนี่ก็คือพี่แคทมี่ก็คือเป็นเพื่อนสนิทของพี่แพรวเนาะ กูไห้น้ำอีกกอดกอดมาคอมเมนต์นะคะแล้วก็บอสโจก็ส่งกำลังใจให้ พี่แพรวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมค่ะหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ค่ะมาคอมเมนต์ นี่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 รูปนี้ขาวๆนี่ค่ะพี่น้องอ่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ นี่แหละสิ่งที่อยากเห็นเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองและก็ครอบครัวค่ะ บอสโจนี่ก็คือเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจงดงามอยู่เสมอ ห่วงใยน้องๆอ่ะห่วงใยน้องๆเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง FC สาวน้อยแล้วก็ FC นาริตะเห็นไหมคะ มาให้กำลังใจเยอะเลย ชื่นใจ มีแต่คนแบบดีใจน้องเพลงก็มาส่งนี้ให้แล้วก็หัวใจสู้ๆนะ แฟนคลับคนนี้บอกว่านอนหลับแล้วคืนนี้เศร้าตาปูดตาบวมแล้วว่าซั่นหันตัวนอเฮากะบ่สบายใจแหมเฮากะเห็นข่าวนี่เกิดขึ้นมาเพราะว่ามันมีคนที่คิดลบคิดไม่ดีไงคิดต่างๆ นานาโน่นนี่นั่นคิดไปไกลมันมีคนที่คิดเยอะไปมาก เพราะว่าพี่แพรเป็นผู้หญิง มันก็เลยโดนโจมตีหนักค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะ ส่วนเนี่ยยายไผให้พีนี่ก็ไป เนี่ยไปแสดงความคิดเห็นเย่ๆนี่แหละที่ทุกคนต้องการใช่ นอนรับราคานอนรับละคอยว่าซั่นเย่ๆอย่างนี้สิบาสปัทมาคำผุนร่วมมิตรเนาะครอบครัวอุ่นกำลังใจทั้งสองคนนะคะแห่ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็หงฟ้าหงสาช่วงรอคอยบานนี่คิดนาโตหน่อยไว้เด้อเอื้อยอีหยังกะบ่ดีซ้ำครอบครัวได้อยู่นำกันเห็นบ่ค่ะพี่น้องแฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้เยอะ แล้วก็ด้านใบปอรัตติการนักร้องสาวคนเก่งก็ต้องมาคอมเมนต์บอกว่าต้องแบบนี้แหละเริ่มใหม่นะดีใจดีใจน้ำเนี่ยค่ะเพื่อนๆในวงการหมอลำนี่ก็คือแบบว่าแห่ส่งกำลังใจให้หลายแห่งค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ภาพที่คนทั้งประเทศอยากเห็นค่ะโอ้ยดีใจสุดๆคอยก็ดีใจคอยไปคอมเมนต์ให้เอื้อยคอยก่อนเด้อค่ะพี่น้องดีใจที่สุดค่ะ รักรักนี่ไปให้กำลังใจพี่สาวก่อนนะ เนี่ยค่ะ มีโอกาสจะไปให้กำลังใจนะคะ พี่แพรวน้องนาริตะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันไหนหยุดตรงกันเนาะเดี๋ยวไปให้กำลังใจ เดี๋ยวสาวกุ้งมีโอกาสไปหาเอื่อยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคนนี้ก็บอกว่าแต่งเลยกลับมาครั้งนี้ขอให้จัดงานใหญ่โตจัดงานแต่งใหญ่โตเลยค่ะพี่น้องสานสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ดีใจสุดๆเลยนอนหลับและคืนนี้โอ้โหแฟนคลับก็คือต่างลุ้นไง แฟนคลับพลังบวกเราเยอะนะคะ แสงทองฟินแลนด์เยอะมากมีนี่ค่ะกำลังใจเยอะเลยโอ้โหนี่แหละรูปที่เฮารอคอยเห็นบอพี่น้อง คนที่เขารักจริงคุณดอกรักดวงมาลาก็มาคอมเมนต์รักรักลูกกำลังใจมีให้ลูกทั้งสองคนนะคะ โอ้โห แฟนคลับเหล่าศิลปิน นักร้องศิลปินมาให้กำลังใจเยอะเลย อย่างเช่น หมอลำวิเชียร ชัยเลิศ ก็มาให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจเสมอทั้งสองคนเด้อ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ คันสิอ่านมื้อนี้ก็บ่จบแล้วค่ะ ด้านอาจารย์ไพบูลย์ แสงเดือนก็มาให้กำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ คือครอบครัว คือความสุข คือชีวิต รักให้อภัย เข้าใจประคองคู่เป็นกำลังใจเสมอครับ ที่สุดแห่งความฮักครับ ครองคู่กันไปตลอดครับ ฮักแพงเป็นกำลังใจครับ นี่แหละค่ะ ชีวิตคู่มันก็มีเหมือนลิ้นกับฟัน ขนาดอยู่ด้วยกันตลอดก็ยังกัดกันแหมค่ะพี่น้อง ยังจังซี่แหม ก็เป็นคือกันค่ะพี่น้อง นี่แหละ ภาพที่น่ารักของทั้งสอง นี่แหละ ที่ทุกคนอยากเห็นค่ะ โอ้ย เพิ่นก็สิคิดฮอดแม่เพิ่นเนาะ น้องนาริตะ พี่แพรวก็สิคิดฮอดลูกว่า ช่วงนี้พี่แพรวไปงานตลอดเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละ ภาพที่เราต้องการอยากเห็น เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็จบแบบ happy ending เนาะ เขาว่าเนาะ แฮปปี้ที่สุด คนทั้งประเทศไทยแฮปปี้ที่สุด FC พลังบวกแฮปปี้ที่สุด เศร้าขอบตาดำล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย ดีใจนำเอื้อยแพรวนำบิ๊กเด้อ ขอให้เข้าใจกัน ขอให้คุยกันทุกเรื่อง นั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่แหละก็คือเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องของคนสองคน แต่คนทั้งประเทศได้รับรู้ แล้วก็ดีใจอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งสองคนกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าสาวกุ๊กกะ โอ้ย ดีใจนำแหละ โอ้ย บ่มีคำใดสิเว้า ดีใจนำเอื้อยนะคะ เอา โอเค มื้อนี้กะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ